จากฉันทะสู่ภพ วิวัฒนาการแห่งโลภะ ตอนที่ 4 ภวตัณหา ความทะยานอยากที่จะเป็นและมี เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในตอนที่แล้วเราได้วิเคราะห์ถึงกามตัณหา ซึ่งเปรียบเสมือนความกระหายในรสชาติของโลก ในตอนนี้เราจะมาศึกษาถึงตัณหาในรูปแบบที่ละเอียดอ่อน และฝังรากลึกยิ่งกว่า มันคือความปรารถนาที่ไม่เพียงต้องการจะเสพ แต่ต้องการที่จะเป็นและมีอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืน สภาวะนี้เรียกว่าภวตัณหา คำว่าภวตัณหามาจากภาษาบาลีว่าภวตัณหา ภวะหมายถึงภพ ความเป็น ความมี ตัณหาหมายถึง ความทะยานอยาก เมื่อรวมกันแล้วภวตัณหาจึงหมายถึง ความทะยานอยากในภพ หรือความอยากจะมี อยากจะเป็นภวตัณหาคือความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่ต้องการให้ตัวตนของเราดำรงอยู่ต่อไป มันเป็นความกลัวต่อความดับสูญและความปรารถนาในความเป็นอมตะ ถ้ากามตัณหาคือการแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอกภวตัณหาก็คือการแสวงหาความสุขจากการดำรงอยู่ของตัวตนภายใน อุปมาให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้ากามตัณหาเปรียบเสมือนการที่เราชื่นชมและอยากได้เครื่องประดับสวยๆงามๆมาประดับกายภวตัณหาก็เปรียบเสมือนการที่เราอยากให้ร่างกายของเรานี้คงอยู่ตลอดไป เพื่อที่จะได้สวมใส่เครื่องประดับเหล่านั้นได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันคือความยึดมั่นในผู้เสพมากกว่าตัววัตถุที่ถูกเสพภวตัณหานี้มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับสัสสตทิฏฐิ ซึ่งหมายถึงความเห็นว่าเที่ยง คือความเชื่อว่ามีอาตมันหรือดวงวิญญาณที่เป็นอมตะ ซึ่งจะเวียนว่ายตายเกิดไปในภพภูมิต่างๆภวตัณหาคือแรงผลักดันที่ทำให้คนเราสร้างบุญกุศลทำความดี เพื่อปรารถนาที่จะได้เกิดไปในภพภูมิที่ดีกว่า เช่น การเกิดเป็นมนุษย์ที่ร่ำรวย หรือการเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ แม้การทำบุญเพื่อหวังผลในภพหน้าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าการทำบาป แต่ในมุมมองของอริยสัจมันก็ยังคงเป็นตัณหา และยังเป็นเหตุให้ต้องเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏต่อไป หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายนี้คือ 1. ภวตัณหาคือเชื้อเพลิงโดยตรงของสังสารวัฏ ในขณะที่กามตัณหาทำให้เราทุกข์ในปัจจุบัน ภวตัณหาคือตัวการที่ต่ออายุสังสารวัฏ มันคือพลังงานที่สร้างภพใหม่ เพราะมีตัณหาจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานจึงมีภพ ความอยากจะเป็น อยากจะมีอยู่นี่เอง ที่ทำให้เรายึดมั่นในขันธ์ห้า และสร้างกรรมใหม่ อันเป็นเชื้อเพลิงให้เกิดการปฏิสนธิในภพชาติต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด 2. ภพใดๆ ล้วนไม่พ้นไปจากทุกข์ ผู้ที่ถูกภวตัณหาครอบงำ มักจะมองเห็นแต่ความสุขในภพภูมิที่ตนปรารถนา อยากเกิดเป็นเทวดา เพราะเห็นว่ามีแต่ความสุขสบาย เสวยทิพยสมบัติ แต่พวกเขาลืมไปว่า แม้แต่ภพภูมิที่ประเสริฐที่สุด ก็ยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ สุขในสวรรค์ก็ไม่เที่ยง เมื่อสิ้นบุญก็ต้องจุติ คือต้องตายจากความเป็นเทวดา และความทุกข์ที่เกิดจากการพลัดพรากจากทิพยสมบัตินั้น ย่อมมีมากกว่าความสุขที่เคยได้รับเสียอีก ภพจึงเปรียบเสมือนเรือนจำ แม้จะเป็นเรือนจำที่ตกแต่งอย่างสวยงาม แต่ก็ยังคงเป็นเรือนจำที่กักขังสัตว์โลกไว้ไม่ให้เป็นอิสระ 3. การดับภวตัณหาด้วยปัญญาที่เห็นโทษของภพ แล้วเราจะดับความอยากจะเกิดนี้ได้อย่างไร หนทางนั้นคือการเจริญปัญญาให้เห็นโทษภัยของภพ คือการพิจารณาให้เห็นว่า ไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิใด ก็ยังคงหนีไม่พ้นจากความแก่ ความเจ็บ และความตาย ยังคงหนีไม่พ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการกระทบกระทั่งทางอายตนะ เมื่อปัญญาเห็นแจ้งในโทษของภพ และเห็นคุณของพระนิพพานว่า เป็นความสงบ ความสิ้นสุดแห่งทุกข์อย่างแท้จริง จิตก็จะเกิดความเบื่อหน่ายในภพ และคลายจากความทะยานอยากที่จะเกิดอีก เปรียบเสมือนนักโทษที่เห็นแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นคุกทองคำหรือคุกดิน มันก็ยังคงเป็นคุก ความปรารถนาเพียงหนึ่งเดียวของเขา ก็คือการออกจากคุกไปสู่ความเป็นอิสระ ในตอนต่อไป เราจะมาวิเคราะห์ถึงตัณหาในรูปแบบที่ซับซ้อนที่สุด นั่นคือ วิภวตัณหา หรือความทะยานอยากที่จะไม่เป็นและไม่มี ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร